แล้วครับ หาแป๊บหนึ่งนะครับบอส
อยู่เทิงสะพานมาจ๊ะ
เดี๋ยวมาอยู่ถึงสะพานครับ
นี่
รถยางรั่วครับ มองสิขึ้นสะพานพอดีนี่ได้เปิดไฟอันนี้อยู่
มา
รถ BMW นะครับ ยางรั่ว
โทรหาซ่าง
โทรหาซ่างครับ ต้องจอดรอ ไอจอดก้นก็ได้ครับ เปิดผ้าหมากไว้ครับ
เอ้า มันหม่องทีเดียวพอดีมันแบบ
ใช่ใช่
ที่เลี้ยวออกเฉยๆ ไม่ได้เลี้ยว
แกถอยมาแล้วมั้ง ที่จริงไอ้ญี่ปุ่นละ ลงนะครับ ไปถามบอสกันครับ เป็นยังไงแน่
เลิศเลิศเลิศ สร้างตำนาน สร้างตำนาน
สั่งโกกี
สร้างตำนานอีกแล้ว เบิ่งเฮารอได้ล่ะ รอไหนอะ
สร้างตำนานอีกแล้วครับ
สร้างตำนานอีกแล้ว
นี่ค่ะ
เอาคือว่าพี่บ่าวหวนก็ไปเฮ็ดหยังคะ
มันบ่เซาดอก มันต้องเข้าศูนย์ กำลังโทรหารถสไลด์อยู่นี่
มันบ่อันนี้
โทรหาหรือยัง
โทรแล้ว เขาจะมารับ เขาจะเอารถนี่ มันยางแบนเลยนะนี่ มันเลยแบบสั่นรถเลย
เพิ่นว่ามันกินขอบในเด้ครับ ตอนเพิ่นไปเปลี่ยนน่ะ
แม่น
กินหมด กินหมดทุกล้อเลย แม่น
มันบ่เซา
มันบ่บาลานซ์
แล้วแบบนี้ต้องเอาไปเข้าศูนย์ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ ก็
หมด
ไม่ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนใหม่แล้ว คือมันไม่ใช่ยางมันไง ยางมันอะเส้นละ 30
แสดงว่ามันไม่ใช่ยางมัน มันก็เลยแบบว่าพังเร็ว
เส้นเฉพาะยางมัน 30 หมื่นเลยนะ
มันก็เลยพังเร็ว
อันนี้มันถูก มัน
เนาะ
ใส่ชั่วคราวมาซื้อๆ แหม
ใส่ยางมันเลย รอบนี้นะ
แล้วมาทำมาคูณ
แล้วทีนี้ต้องรอให้เขามาก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่บ่าวมารอรับวันนี้ดีกว่า ดีไหม พี่บ่าวมาเปลี่ยนแล้วก็รอให้พี่บ่าวรอรถสไลด์เปิด
โอเค
รถสไลด์ เพราะว่าต้องคุยกับนักร้องใหม่เขารออยู่ที่นี่
โอเค
ครับผม
ชีวิตการ
นักร้องใหม่เขาอยู่ออฟฟิศ
บ่แม่น หมายถึงว่าอัน คือจังพี่บ่าวลงของก็ลงคลิปไปนั่นแหม ก็หมายก็เลยงงว่ามัน
เนี่ยมันเป็นแบบ มันเป็นยางสำรองซื้อมันทน มันต้องไปเข้าศูนย์อย่างเดียว
เอาอย่างนี้เป็นใช่ไหม
ใช่ ทะเบียนไว้เนี่ยว่าห้าเหลี่ยมมันออก
วันนี้มันออกแล้ว
คือถึงเมื่อในคิงกันชวนน้ำเมื่อน้ำกับว่าที่ไหน สรุปเมื่อขั้นนี้บอก
มีเอียงก็เบาอันนอนหน้าสิครับให้ว่าสั่นก็เลย
นึกว่าบอสลืมของอีหยังเนาะ นี่พ่นกลับไปเอาที่แถมรถยางรั่ว
น้องคือ 1207
กำลังรอรถสไลด์นะครับ ตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ
บีเอ็มนะคือ ต้องเข้าศูนย์อย่าเศร้า ยางเส้นที่สองแล้วเนี่ย เส้นแรกย้วนไปอันโคราช ยางห่วงสิล่ะ ห่วงมันจะเตือนขึ้นหน้าจอเลยว่า ยางคุณรั่วคุณต้องจอดเดี๋ยวนี้ มันขึ้นเตือนเลย
ยางคุณอ่อน
รั่วอยู่นี่เลยบ่ครับ หรือว่าอยู่พุ่นบอสถอยมา เดี๋ยวถอยมาบอส
หัวอยู่นี่ มันสั่นได้ชิดสายเลย
ดีอยู่บ่ได้ขี่แฮงครับ ว่าตัน
โอเคนะครับ ยางรั่วรอบดึกจ้า
ครับ